ข้างนี้มันแหลมกว่าข้างโน้นอีกนะครับ ตรงเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยโดนหัว เด็กๆมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะยิงกาวเข้าไปให้มัน สวัสดีครับ พบกับช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมาปะตรงรอยมุมโต๊ะตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตรงรอยมุมตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ มันจะเป็นอันตรายกับเด็กๆนะครับ เนี่ย ตรงขอบโต๊ะนี้สูงประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ ซึ่งเด็กตัวเล็กก็ประมาณ สองสาม ขวบ สี่ ขวบเนี่ย ก็จะสูงประมาณเนี่ยหัว หัวชอบมาชนตรงขอบโต๊ะนะครับ และวิธีแก้ของผมก็คือ ใช้ปืนยิงกาวนะครับ นี่ ปืนยิงกาวนะครับ ปืนยิงกาวเนี่ยก็ซื้อจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ ก็มีขายนะ แล้วก็ซื้อมานะครับ แล้วก็เห็นไหม เรามาดูตรงนี้นะครับ ข้างนี้มันแหลมกว่าข้างโน้นอีกนะครับ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้โดนหัว เด็กๆมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ บางทีมันก็บุ๋มเป็นรูเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะยิงกาวเข้าไปให้มันไม่ต้องแหลมขนาดนี้นะครับ โอเคครับโอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับข้างนี้นะครับ ก็อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ดูขอบโต๊ะมันมันไม่สวย แต่ว่ามันก็ป้องกันหัวเด็กๆได้ดีทีเดียวนะครับ ก็เวลาถ้าหัวมาชนตรงเนี้ยมันก็จะไม่เป็นแผลใหญ่นะครับ เพราะว่า ปูนกาวเนี่ยมันจะเป็นยางพลาสติกนะครับ แล้วก็ มันก็จะเป็นยางพลาสติกมันก็จะมีความนุ่มอยู่ในตัวนะครับ โอเค ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการป้องกันอันตรายเด็กๆ ที่จะเอาหัวมาชนตรงนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
หน่อยนะ
ได้ครับป๊าแกะให้ครับ
มาจะให้หน่อย